หนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางไทย ไอ ดี ซี กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ จะมาสาธิตวิธีการขึ้นรูปกล่องบรรจุภัณฑ์ค่ะ ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มบอใบไม้นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการดีพร้อมแพ็คปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอ่อ ถ้าหากว่าใครเห็นคลิปนี้นะคะ ก็สามารถดูวิธีการพับขึ้นรูปกล่องบรรจุภัณฑ์ลักษณะใกล้ๆกันอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ของกลุ่มบอใบไม้นะคะ จะเป็นกล่องสำหรับใส่เสื้อผ้าสำเร็จรูป ลักษณะกล่องจะเป็นกล่องฝาประกบนะคะ ฝาประกบก็คือจะมีด้านในที่เป็นตัวกล่องนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นฝาของกล่องนะคะ ในหนึ่งชุดนะคะที่เราส่งไปให้กับทางผู้ประกอบการนะคะ จะมีทั้งหมดสองแผ่นด้วยกันค่ะ แผ่นนี้ก็คือตัวกล่องนะคะ พอขึ้นรูปมาแล้วก็จะได้งานลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนแผ่นนี้นะคะเป็นตัวฝากล่องค่ะ ก็จะส่งไปให้แบบแบนๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วพอขึ้นรูปมาแล้วเราก็จะได้เป็นฝาแบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะทางผู้ประกอบการสามารถที่จะใช้แผ่นใสนะคะ ติดด้วยตัวเองได้นะคะ ด้วยการที่เจาะ เอ่อตัดแผ่นใสนะคะ ขนาดเกินจากวงกลมนี้นะคะ วงกลมจะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เก้า เซนนะคะ เราก็จะวัดขนาดแผ่นใสออกมาประมาณ สิบสอง เซนนะคะ สิบสองคูณสิบสอง เซนก็ได้ค่ะ แล้วก็แปะลงไปติดเทปกาวสองด้านนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าเสื้อผ้าหรือว่าของที่อยู่ข้างในเนี่ยมีถุงพลาสติกหุ้มอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องติดพลาสติกเข้าไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะมาดูวิธีการขึ้นรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นตัวฝาก่อน ตรงนี้นะคะ ตอนที่ส่งไปให้เนี่ยมันจะเป็นแผ่นแบนๆเลย ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะเริ่มขึ้นรูปกล่องเนี่ย เราต้องทำการทำรอยพับให้เกิดขึ้นก่อน เหตุผลเพราะว่าเราจะได้ขึ้นรูปกล่องได้ง่าย ๆนะคะ ถ้าเราไม่พับไว้เนี่ย กล่องจะมีอาการเป็นเป็นมีความโค้งนะคะ แล้วก็มันจะไม่เป็นมุมไม่ไม่เป็นสันสวยแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการพับขึ้นรูปกล่อง พับให้มันเป็นรอยตามรอยประอันนี้ก่อนนะคะ ข้อแนะนำนะคะ ผู้ประกอบการควรจะมีไม้บรรทัดเอาไว้ เพื่อที่เวลาเราพับขึ้นรูปเนี่ย เราจะใช้เอ่อไม้บรรทัดข้างหนึ่งกดเอาไว้นะคะ ตรงตามแนวพับ แล้วหลังจากนั้นก็พับขึ้นนะคะ ตามแนวเลย มองเห็นอยู่นะคะ เหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ หนึ่งก็คือถ้าเราไม่ใช้เนี่ย มันจะเป็นแรงกดมันจะอยู่ที่เนื้อเราค่ะ อยู่ที่นิ้ว แล้วมันก็จะทำให้กล่องเนี่ยเป็นรอยนะคะ เป็นรอยตามแรงกดของนิ้วมันจะไม่สวยนะคะ ถ้าเราใช้ไม้บรรทัดเนี่ย ตัวเอ่อรอยสันกล่องเนี่ยจะเนียนกว่านะคะ แล้วก็ถ้าเราทำบ่อยๆนะคะ พับเป็นร้อยใบเนี่ยยังไงชำนาญแน่นอนนะคะ จะขึ้นรูปได้เร็วมาก เราพับนำร่องตามแนวนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ผู้ประกอบการก็ วันหนึ่งนั่งพับ นั่งพับขึ้นรูปแบบนี้ไว้ก่อน แล้วก็ทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ แล้วหาอีกคนนึงมาเป็นคนขึ้นรูปตัวฝานะคะ แบ่งงานกันทำก็ได้นะคะ คือไม่ต้องทำเบ็ดเสร็จในคนเดียวก็ได้เนาะ อ่า อันนี้นะคะ สมมุติว่าเราหักมุม ปาเขาเรียกว่าเป็นการหักมุมแล้วกันนะคะ หักมุมครบทุกทั้งสี่ด้านทุกมุมแล้วนะคะ จากนั้นก็เริ่มการพับเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นการขึ้นรูปแบบไม่ใช้กาวนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ก็เลยมีการออกแบบนะคะ ให้เอ่อมีตัวลิ้นตรงนี้นะคะ เราจะไม่เราจะไม่ตัดขาดนะคะ เราใช้วิธีการพับเข้ามา มองเห็นไหมเอ่ย อ่ะเดี๋ยวดูตัวสำเร็จรูปนะคะ พอสำเร็จรูปเนี่ย มันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านใน ด้านในนะคะ เราจะเห็น เป็นมุมแบบนี้นะคะ ดูวิธีการขึ้นรูปก่อน ตรงนี้นะคะ อาจจะต้องอาศัย ทำบ่อยๆนะคะ ทำบ่อยๆ แล้วก็จะเริ่ม จะเริ่ม จะเริ่มชินกันนะคะ นี่เราอัด อัดอย่างรวดเร็วเป็นธรรมชาตินะคะ ก็จะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เป็นแบบว่าธรรมชาติของเราไปนะคะ เราจะเริ่มพับจากด้านที่เป็นด้านสั้นก่อนนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าด้านสั้นแล้วกันนะคะ ให้ตัวมุมนะคะ อยู่ข้างใน มุมด้านนี้นะคะ จะอยู่ข้างใน พับไปนะคะ พับให้เขาเคยชินก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็พับด้านยาวลงมาค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีลิ้นอยู่ นะคะ ที่กล้องเห็นไหมเอ่ย มีลิ้นนะคะ ลิ้นเนี้ยจะต้องอยู่ข้างในสุด เพราะให้เขาทำหน้าที่ล็อกกล่องเอาไว้นะคะ ตัวมือนะคะ เราก็ต้องกด มันจะต้องใช้การพับกันพร้อมกันทุกด้านนะคะ จะเห็นว่าอันเนี้ยมันยังไม่ พอเราปล่อยมือเนี่ย มันก็จะกระเดิดออกมาเนาะ ให้เราใช้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวลิ้นตรงนี้ค่ะ ที่เขาทิ้งไว้เนี่ย บางคนอาจจะนึกว่ามันไม่มีประโยชน์ แต่ความจริงมันเอาไว้ใช้ค้ำยันตัวกล่องนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ใช้กาว เราเปิดลิ้นออกมานะคะ ให้เขายันไว้ เห็นไหมเอ่ย อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ เดิมทีลิ้นด้านสั้น ลิ้นด้านสั้น ทับลิ้นด้านยาวนะคะ พอเราพับเสร็จเราก็ต้องเปิดเอาลิ้นด้านยาว ออกพลิกออกมาทับลิ้นด้านสั้นไว้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะยันกันไว้ ด้านนี้ก็จะอยู่ละ อยู่ทรงเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาทำเหมือนกันเลยค่ะ กับอีกด้านหนึ่ง ตัวรอยพับไว้ด้านใน รอยพับของด้านสั้นไว้ด้านในนะคะ รอยพับของด้านสั้นไว้ด้านใน พับลิ้นเข้าไปนะคะ พับลิ้นเข้าไป พับด้านสั้น ทับลิ้นเอาไว้ พับด้านสั้น ทับลิ้นเอาไว้นะคะ แล้วก็ ดึงลิ้นของด้านยาวออกมาเพื่อค้ำยัน ฝั่งซ้าย ดึงลิ้นด้านยาวออกมาเพื่อค้ำยันฝั่งขวานะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้กล่องนะคะ ทีนี้ก็จัดทรงเขาเล็กน้อยนะคะ เราก็จะได้แล้วค่ะสำหรับฝากล่องนะคะ ที่ไม่ใช้กาวนะคะ วิธีเช็คว่างานเราเรียบร้อยไหม เห็นตรงตัวลิ้นนะคะ จะต้องไม่ยาวเกินรูที่เราเจาะไว้เด็ดขาดนะคะ นี่แสดงว่าเราทำงานเรียบร้อยนะคะ ถ้าหากว่ามันเกินรูออกมาเกินหน้าต่างที่เราเจาะไว้นะคะ แสดงว่าเราทำงานไม่เรียบร้อยให้ลองเช็คใหม่นะคะ โอเค ได้ฝาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มาดูตัวกล่องบ้างค่ะ ตัวกล่องนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้คือเป็นกล่องที่มีมีสันนะคะ มีสันเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงกับช่วยประคับประคองสินค้าด้านในนะคะ แล้วก็ดูทำให้แบบกล่องเราดูไม่เบาบางเนาะ ทั้งที่ความจริงมันเป็นกระดาษที่ไม่ใช่กระดาษลูกฟูกนะคะ อันนี้คือข้อดีของกล่องประเภทนี้นะคะ วิธีการพับจะคล้ายกันค่ะ เพียงแต่ว่าตัวกล่องเนี่ยจะมีความพิเศษกว่า อันนี้คือภาพแพทเทิร์นนะคะของตัวกล่องนะคะ ตอนเราส่งไปให้เนี่ยก็จะเป็นแบนๆบางๆเลย วิธีการเหมือนเดิมค่ะ ใช้ไม้บรรทัดในการหักมุมหักด้านนะคะ ของแต่ละด้าน ทำให้ครบทุกด้านนะคะ อันนี้ขออนุญาตไปเร็วๆนะคะ ทำให้ครบทุกด้านก่อน นะคะ พอทำเสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้เราจะเริ่มต้นนะคะ ขึ้นจาก เอ่อ ถ้าเอาตามความถนัดนะคะ เราเอาด้านสั้นเข้าหาตัวเรานะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นตัวหูเกี่ยวใช่ไหมคะ เราใช้หูเกี่ยวเกี่ยวเอาไว้ค่ะ ตัวนี้จะง่ายกว่าฝานิดนึง เพราะว่าหูเกี่ยวจะช่วยเรานะคะ ในการพยุงรูปทรงของกล่องเอาไว้ หูเกี่ยวเนี่ย วิธีเช็คว่างานเรียบร้อยไหม คือพอเกี่ยวกันเสร็จปุ๊บ ต้องเกี่ยวกันสนิทนะคะ เกี่ยวกันสนิทนะคะ ถ้าไม่สนิทเนี่ย ลองดูรอยบากแล้วก็เกี่ยวใหม่นะคะ เกี่ยวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใครเกี่ยวไม่ติดให้เกี่ยวใหม่นะคะ เห็นไหมคะ งานเรียบร้อยคือ งานเรียบร้อยคือต้อง เกี่ยวให้สนิทนะคะ รอยเป็นแนวตรงนะคะ โอเค หลังจากนั้นค่ะ หักมุมด้านยาว หักมุมด้านยาวนะคะ ทำคล้ายๆกับสเต็ปเดียวกันกับที่เราทำฝาเมื่อกี้เลยค่ะ หักมุมด้านยาว หักมุมด้านยาวอีกด้านหนึ่ง นะคะ แล้วก็ใช้หูเกี่ยวกันไว้ค่ะ เกี่ยวเหมือนเดิมเลย เกี่ยวให้สนิทกันนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ เกี่ยวให้สนิทกัน พอกล่องเริ่มมีความหนานะคะ ตอนนี้เขาจะยังแบบว่ายังดื้อกับเราอยู่นะคะ ยังแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยนิ่ง ให้เราใช้ตัวด้านสั้นเนี่ยค่ะ เป็นตัวค้ำยันไว้ค่ะ อ่า ดีขึ้นเยอะเลยเห็นไหมคะ วิธีการพับเหมือนพับฝาเมื่อกี้เลยนะคะ อ้าว ทำไมดื้อคะ กระเด้งออกมา วิธีการที่จะช่วยปราบกล่องไม่ให้ดื้อนะคะ ดึงลิ้น ด้านยาวมาทับด้านสั้นเอาไว้ เหมือนกันกับที่เราประกอบประกอบฝาเมื่อกี้เลยค่ะ ดึงลิ้นด้านยาวมาทับด้านสั้นเอาไว้นะคะ ให้เขาล็อกกัน อันนี้เราจะใช้ เราหลีกเลี่ยงการใช้กาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้กระดาษเนี่ยล็อกกระดาษด้วยกันเองนะคะ จะเห็นว่าการออกแบบจะมีการตัดมุมนะคะ เฉียงมุมเล็กน้อยนะคะ ประมาณ สามสิบ องศานะคะ เพื่อที่เขาจะได้แบบว่ามีการค้ำยันกันในตัวได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้กล่องนะคะ ที่เป็นตัวกล่องด้านใน ครบถ้วนนะคะ ทั้งฝา และทั้งตัวกล่องนะคะ ตอนที่ใส่นะคะ บางคนอาจจะ เอ่อทำฝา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  แล้วก็ทำตัวกล่องตัวกล่องตัวกล่อง ตอนเอามาลองลองประกบกันนะคะ ลองสวมเขาให้พอดีก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยกระดาษมันก็มีความ error ได้ หรือแม้กระทั่งคนพับคนละคนมันก็ทำให้กล่องกระดาษเนี่ยมันเอ่ออาจจะฝากับตัวไม่เข้าเข้ารอยกันก็ได้ เราก็ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ ค่อยๆกดลงไป ดูทีละมุมนะคะ อย่าไปรุนแรงนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นมุมจะขาด แล้วก็กล่องเราจะเสียทรงนะคะ สำหรับวันนี้สาธิตวิธีการประกอบกล่องก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะได้นำเอาเทคนิคที่สอนในวันนี้ไปใช้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ